ที่มีอาการแบบนี้อาจเป็นเพราะม้ามพร่องค่ะ มาเช็คอาการม้ามพร่องกันค่ะ ม้ามทางแพทย์แผนจีน ถือเป็นต้นกำเนิดของแรงขับเคลื่อนชีวิต ลำเลียงสารจำเป็นส่งไปทั่วร่างกาย ดูแลภาพรวมของระบบทางเดินอาหาร ควบคุมกระบวนการย่อย เมื่อม้ามมีปัญหามักส่งผลต่อการไหลเวียนของชี่และเลือดค่ะ ดังนั้นหากม้ามทำงานไม่ดี จะทำให้เกิดอาการต่างๆทางระบบย่อยอาหาร เช่น อาการท้องอืด เบื่ออาหาร อาหารไม่ย่อย ภาวะบวมน้ำ กรดไหลย้อน แม้กระทั่งการมีเสมหะค้างค้างในร่างกาย มีอาการถ่ายเหลวหรือท้องเสีย เมื่อการลำเลียงสารอาหารไปหล่อเลี้ยงเนื้อเยื่อและอวัยวะได้ไม่ดีก็จะทำให้เกิดอาการอ่อนเพลีย ไม่มีแรง โลหิตจาง ภาวะซีด และยิ่งในผู้หญิงเรา ม้ามมีความจำเป็นอย่างมาก ในกระบวนการการมีประจำเดือน กระบวนการการมีบุตร จนไปถึงหลังคลอดบุตรด้วยค่ะ ภาวะม้ามพร่องหรือม้ามอ่อนแอ จะบั่นทอนสุขภาพไปเรื่อยๆ จนทำให้ร่างกายเสียความสมดุล และพัฒนาไปเป็นโรคได้ในที่สุด และอีกปัญหาที่เกี่ยวกับภาวะม้ามพร่องที่หลายคนอาจคาดไม่ถึง ก็คือการอ้วนฉุหรือบวมน้ำ ม้ามอ่อนแอเป็นอุปสรรคต่อการลดน้ำหนัก ไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่ น้ำหนักตัวก็ยังไม่ค่อยลดลง และยังทำให้ระบบทางเดินอาหารอ่อนแอ กล้ามเนื้อไม่กระชับอีกด้วยค่ะ เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟูปรับสมดุลม้าม ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า เจ็ดร้อย ปี คัดเลือกยาสมุนไพรจีนธรรมชาติจากแหล่งที่ดีที่สุด ผ่านการสกัดที่ทันสมัย ควบคุมสารออกฤทธิ์ได้อย่างเข้มข้น แม่นยำ และคงที่ เพื่อรักษาอาการต่างๆที่เกิดขึ้นจากภาวะม้ามพร่อง หรือม้ามอ่อนแอจากต้นเหตุ เสริมสร้างฟื้นฟูม้ามให้กลับมาสมดุลแข็งแรง ม้ามเป็นต้นกำเนิดของแรงขับเคลื่อนชีวิต รักสุขภาพมารักม้ามกันเถอะค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า